ดีนะมีมอเตอร์ไซค์หลายคัน
เดี๋ยวขับจนชำนาญอย่างนั้นแหละตรงเนี้ย <laughs> ไม่ถ้าเราเหมือนเราเพิ่งเพิ่งเกิดจากบ้านแล้วเรากดชิปวิ่งไปเลยอ่ะมันจะมันก็วิ่งเร็วๆนะ
วิ่งแล้วก็โดด
เอ้าอย่างเงี้ยอ่าเลย
เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะแบบยังขึ้นเลยไม่ได้
มันขึ้นพร้อมกันไม่ได้ ทำไมไม่เหมือนเซนโลเลย กระโดดขึ้นนะ
ไม่เคยเล่นเลยฉันเลย เบียดกัน
ผมเบรกอ่ะบอกเลย
เบรกดิ ล้มแล้วตั้งตัวยากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอ checkpoint เลยฮะ
เออเทเวอร์บักโทรศัพท์ลอย โทรศัพท์ลอยแต่มือไม่ไป
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปาระเบิดแป๊บ
โอ้ลืมซื้อกระสุนว่ะ ลืมซื้อฟินิกซ์ไมล์เลย เป็นไร
เอ ได้อยู่
ผมรอจังหวะปุ๊บเดี๋ยวผมระเบิด ออกมาแม่งเลยเอาเหี้ยคันนี้ไม่โดน
ถ้ารถบักอีกรอบหนึ่งนี่จบเลย
ฝั่งเราน่าจะรถสุดท้ายแล้วมั้ง ไปเลยก็ได้ลุง
ยังยังยัง
ไม่ฝั่งผมเนี่ย
ตอนนี้เวฟสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว รอบนี้เร็วจังวะ
เร็วเหรือเนี่ยเวลาสองนาทีนะ
เฮ้ยยังยังยัง ยังอีกเวฟหนึ่ง
เอาเหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แหละ
โอ้รถรถบาบานเลย เฮ้ยพอดีเลยสองคันพร้อมกัน
เย้โคตรแจ็คพอตอะ
ลุงขออยู่นะหน่อยขอบคุณครับ
ไปเลยลุงเอ็ก
โอ้ทันอยู่ทันอยู่
ไปลุย โอ้จะรถแม่งขวางระวังอ่ะ
ถอยครับ
อ้อมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง <laughs> ขึ้นมานั่งข้างหน้าแล้วเรียบร้อยเลย
Go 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 go.
อ่าถือ เอ พี พิสตอล พร้อม กลัวชนขอบสะพาน
นั่นแหละฮะใจเย็นๆ
โอเคค่อยๆตีวง
ตีวงกว้างตีวงกว้างฮะ
อ่าวงกว้าง
ข้างหลังจอดมาข้างหลังจอดแป๊บนึงข้างหลังยังไงก็ไม่ได้ไหม
แล้วรถมา เอ ไอ มันขวางไอ้บ้า
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ยี่สิบ เอ็ดสิบกว่า
เฮ้ยทันห้าสิบกว่านั่นไงเสา
ไปไปดัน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 เร็วดันดัน ลุ้นละดันเร็วดันดัน
ดันตูดหน่อยดันตูดหน่อยดันตูดหน่อย
ทันปะวะ ดันดัน
ทันปะวะ
ทันปะวะไม่รู้ไม่รู้เช็คลุ้นลุ้นลุ้น แต่นาทีทันนาทีทัน นาทีทันอยู่
นาทีมันทันอยู่แล้วทีมันเหลือเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันถึงนาทีเนี่ยที่จับอะทันใช่
เวลา อ๋อ
จับอยู่อะทัน
จับภาพดิครับภาพตำนาน
รู้มันจะเลยมาหนึ่งนาทีหรือหนึ่งวิเอ้ยไม่ใช่เลยมันจะเลยมาหนึ่งวิหรือสองวินี่แหละต้องดูอีกที
โอ้โหงานหยาบเลย
ท่านเลยมาสักสองสามปีที่
เลิกอะทีมแตกอะ บอกเลยให้วิ่งเร็วๆให้วิ่งเร็ว
ถ้าเกิดเกิดฆ่าคนไม่ครบไม่ครบไม่คงไม่โกรธลุงนะครับ
ๆโอ้โห
เพราะคนน่าจะเกินแล้วแหละเพราะผมเมื่อกี้ช่วยยิงไปหลายตัวเหมือนกัน
แล้ว cutscene รอนานสัสอะ
เออแล้วแม่งลุ้นสัตว์อ่ะ
แล้ว cutscene มันนานด้วยนะ
หายใจยาวๆอ่ะ
ถอนหายใจ พุทโธธัมโมสังโฆ
It's uh, good to meet you finally.
Hey.
Trevor, ain't it?
เทเวอร์มันถึงไม่เรียกเทเวอร์เลย
So we gonna do this, or we gonna have a circle jerk, or both?
Whatever you want, man. Uh, got the drugs?
Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have them.
Good. Can I see?
ถ้าเวลาทันที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร
ใช่ฮะ ลุ้นกันดีกว่า
Yeah, got it. Here.
เมื่อกี้เหลือกี่วิอะครับ
ถ้าเมื่อกี้ตอนที่ตอนตอนที่เราเลี้ยวสิบวิพอดี
ออกมาแล้วแล้วหมอแต่ไม่ได้ดูตอนจบใช่ป่ะเล่นกันจบก่อน
ใช่ครับ
So, Trevor,
ฝังสิบวิทันนะสิบวิทัน
Hand me the cocaine first.
อยู่น่าจะเหลือไม่กี่วิอ่ะ
What?
The cocaine
แซด
you are selling me.
ทำเป็นลุ้นยิ่งกว่าหวย
<laughs> มันยากยากมาก
Are you selling me cocaine, Mister Phillips?
ก็คือเรากว่าจะทำมาถึง final น่ะ
Saying
เราคิดดูถ้า final มาถึงปุ๊บพลาดละ
Hmm? And and how is it that you know my name? Hmm? Fucking narc!
You're, you're under, you are under arrest for transport.
D O A! Fuck
Freeze!
sakes!
My God.
Asshole! Ah! Ah! Fuck you!
ฟากโย
ไป
ตัดตัดตรงนี้ได้ปะ
ลุ้น เฮ้ย
ลุ้นสัตว์ลุ้นสัตว์
ยังไง ยังไงฮะ มาฮะชื่อกูบอลอีกแล้วฮะ
คนขับรถได้บอล เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ไงไง
รถไปฮะ
หันไหม
ขึ้นไหมฮะ
หันเว้ย เฮ้ยผมลืมแคป
นี่เลยมาพร้อม level up
เย็นเคอัพเหมือนกันร้อยยี่สิบ่เย็นเค
เย็ดเท ข่าวดีจริงๆ